มาถึงแล้วนะครับร้านชะตาธรรมชาตินะครับก็เป็น คาเฟ่บรรยากาศธรรมชาตินะครับ สำหรับใครที่อยากจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับแบบธรรมชาติก็มาที่นี่ได้นะครับแนะนำเลยครับร่มรื่นมาก มาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆธรรมชาติก็แนะนำที่นี่เลย
มาดูทางโซนนี้นะคะ เดินขึ้นสะพานกัน
ชาติมากเลย นั่งอยู่ในโซนโดมนะครับ
ช็อกโกแลต banana
นี้เราสั่งมาแล้ว
Review Review
หมดแล้ว
เดลเซลนะ coffee มาชิมก่อน
เป็นไงบ้างรสชาติ
หอม หอม มากับเมนูที่สองก็คือพิซซ่าหน้าแฮมเบคอน ลูกสาวอดใจไม่ไหวแล้วลูกสาว
อร่อยไหม
เมนูยำปากซอยค่ะ ก็จะยิ้มให้ป้าทีนึงได้ไหม